พบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับจ๊ะ กัลยาจ้า มาสูบสางอีกคือเก่า อยู่นาบ้านหนองเกลือ อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ด กำลังสิตั้งเครื่องสูบจ้า ตั้งเครื่องคูโบต้าสูบ มื้อนี้บ่ได้ใช้รถไถ น้ำก็หลายหลาย จักสิมีปลาบ่เด้อมื้อนี้ มากินปลาเด้อจ้าพี่น้อง มากินปลานำกัน อยู่กลางท่งกุลาอีกวันจ้า บ่ทันได้กลับนครพนม เดี๋ยวไป บ่เห็นหยังค่ะ เห็นแต่กกยูคา เวิงว้าง เดี๋ยวเห็นไกลๆ พุ้น บ้านนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิ ขึ้นสุวรรณภูมิ ผู้มาสาให้กะรองนายกปรีชา รองนายกเทศบาลตำบลคูเมือง เพิ่นเป็นพ่อเสี่ยว เพิ่นสิมาสูบสางให้ ปลาก็บ่อนอยู่เด้จ้า บ่อนดีอยู่ แต่สิได้บ่บุ น้ำใส บรรยากาศเช้าๆ ท่งบ้านเฮาค่ะ กำลังสิจมอันท่อพญานาคลงมา เออ ท่อใหญ่กว่าเก่าบ่
ใหญ่แล้ว
นั่นแหละมันยังสูบบกไว้
แบกเอา มาแบกเอาเตียงแล้วจะมันจมให้เหรอ
<laughs>
ซื้อหนักๆ เห็นว่า
เออ ลงวิธีเพิ่นเอา
ของพ่อเย็น
ท่อลง
บ้านอยู่บ้าน เอากล้วยเล็กไว้ตัว
เออ เขาเจ้าเอารถไถสูบแหม คราวเดียววุบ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 เลยแหม
นี่ก็รถไถก็ได้
เออ
ถอยไงมึง
เออ อัน มาเอาไม้ไผ่หม่องหั้นออกก่อน ปุ่นเหี่ยลงไปใส่หม่องปากท่อบัดนี้ หมู่เจ้าว่าสิเอาย่าง หมุนเอา โอ้ นั่นดิ ดูดน้ำให้มันลงอั่นไปปากท่อเลยจ้ะ พู้นน่ะมันไปสอดฝั่งถนนฝั่งพุ้น ดูดใส่นาเจ้าของนี่แหละจ้ะ จั่งบ่ได้ไปถืกนาผู้อื่น
เอ้า
เพิ่นสิว่าให้ เฮาต้องกั้นน้ำหม่องนี้ไว้ติบัดนี้
เออ ขุดเอาแล้ว
แต่ซั่นมันสิไหล
ส่งมา เอาตัวนี้ ปุ่นปั่น เอา
ขึ้นปลาตัวนั้นบ่อนบักแฮงหนึ่ง
ยักษ์
เอาเล่นน้ำแต่เช้า
เอาว่อนแล้วบัดนี้
ยังวะ
วนมันบ่
อัน ร้องอันเจ้าสูบสร้างนั่นเจ้าได้ปลาบ่
อะไร
สร้างนั่น
ได้
เอาไว้
ได้ยัง ได้ห้าโตนั่นบ่
ปลาดุกห้าโต ปลาคอดคือโตนี้ แต่ปลาคอดคือโตหุ่น
นี่
สร้างนี่เป็นตามีบ่นี่
นี่
นี่ก็ดีหาโตกันนี่ เอ้ย นี่ปั่นคู่ไรตัวมัน
ขุดให้มันเป็นอันนี้ไปติ แก่นบ่อ้าย
มันเมี่ยงมันเหรอ
เออ ฝนก็รินเม็ดเนาะ เอาฝนรินเม็ดแฮงแล้วนี่เด้อ พุ่นเจ้าเตรียมถ้าไปอันนั้นใส่ให้ลาวใหม่เนี่ยนะ ไอ้โอ ขาตั้ง
โอ้ย ฝนก็ตกบาด
ยังมา รินแฮงได้นี่เด้อ
หาหม่องมันไปก่อน
เออ หาคลองน้ำไป เอา
เรียนหัวหมาเลย บ่ต้องสูบบ่นึงว่าตกมา
เออ
งามเลย
ฝนจั่งใดมาตก ถ้ามันก็บ่มีแดดเนาะมื้อนี้อากาศ ฝนตกดินแล้ว มาเด้อผู้ใดสิแข่ง ผู้ใดสิกินหอยแครงมาเด้อ
แห้งตายฝนตกไป
<laughs> ฝนกะริน ดินกะแก่นมานี่เอ้า ก้นลงไป ยันให้มันตึงให้สายพานมันตึงบ่
เออ ถึงมันสิไหลดิ
ติดแล้วจ้า น่าน้ำออกแล้ว
ไหลดีเยอะ
มาเด้อจ้าบัดนี้มาสาจับปลาเก็บปลานำกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะให้น้ำบกก่อนเราจังมาลุ้นว่าสิได้ปลาบ่จ้า สวัสดีค่ะ
งาน